ที่บอกว่าจะได้เกินกว่าเดิมอ่ะคงไม่มีแล้วล่ะ กูว่ามันจะเท่าเดิมหรือเปล่า ร้อยห้าสิบเอ็ดที่นั่งมันจะได้เท่าเดิมป่ะก้าวไกล ว่าพวกเราเป็นขี้ข้าทักษิณใช่ไหมพวกมึงอะขี้ข้าก้าวไกล ขี้ข้าเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย ขี้ข้าพรรคที่แม่งแบบยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรอะ ยังไม่ได้เคยเป็นรัฐบาลสักครั้งเดียวอะแต่พวกมึงไปเป็นขี้ข้ามันอะ ซึ่งกูไม่รู้เลยว่ามึงพรรคก้าวไกลแม่งไปสร้างคุณงามความดีอะไรให้พวกมึงไปเป็นขี้ข้ามันอะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมขี้ข้าก้าวไกลทั้งหลาย ที่มึงแอบมาฟังเอามาคอมเมนต์กันอยู่ในวันทุกวันเนี่ยฮะกูถามหน่อย ตั้งแต่พรรค อะไรนะพรรค อนาคตใหม่ มึงได้เป็นรัฐบาลไหม มึงทำไมเป็นขี้ข้ามันจังเลย อุ้ยรักตายหารักเลย มึงไปพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลไหมได้เป็นนายกไหม มึงรักตายหารักจังเลยมึงมันไปทำคุณประโยชน์เหี้ยอะไรให้ประเทศนี้กูถามหน่อยวะ มึงถึง เสนอตัวเป็นขี้ข้า ขี้ข้าแม่งไอ้เหี้ย ทั้งทั้งที่แม่งยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรพวกมึงอะ แต่เพื่อไทยทักษิณยิ่งลักษณ์ เขาทำคุณประโยชน์ให้ประเทศอะมึงไม่ชื่นชมกูยอมรับนะกูเป็นขี้ข้ากูเป็นขี้ข้าก็ได้ไอ้เหี้ย แล้วกูก็เป็นขี้ข้าที่จะเลือก เลือกเพื่อไทย เลือกรัฐบาลนี้อ่ะ กูเป็นขี้ข้าก็ได้ไอ้เหี้ยกู เอาละกูเลือกพวกพวกเขาเข้ามากูก็เอาจะให้เป็นขี้ข้ากูเป็นขี้ข้า แต่มึงเชื่อไหม รัฐบาลชุดนี้เขาไม่ได้เรียกกูว่าขี้ข้านะเว้ย เขาเรียกกูว่าประชาชน เขาเรียกกูว่าพี่น้องประชาชน รัฐบาลนี้เขาให้เกียรติพวกกู แต่กูถามหน่อยเหอะ ขี้ข้าอย่างพวกมึงขี้ข้าที่แม่งเชียร์พรรคก้าวไกลมึง พวกก้าวไกลพรรคก้าวไกลเขาเรียกมึงว่าอะไร เขาเรียกมึงด้อมส้มไอ้เหี้ย ด้อมเหี้ยหางส้มด้วย ไม่ได้ด้อมธรรมดาเขาเรียกมึงด้อมเหี้ยหางส้ม ไอ้สัตว์เข้าใจป่ะ ก็อย่างพวกมึงอะ ต่อไปนี้กูไม่เรียกพวกมึงอะด้อมส้มแล้วกูเรียกมึงขี้ข้า ขี้ข้าพรรคก้าวไกล เหี้ย เอาแม่งจุกๆกันไปพวกมึงเนี่ย อ่ะลูกตาลสวัสดีจ้ะแน่ อ่ะ กูจะเรียกพวกมึงขี้ข้าพรรคก้าวไกลเลย มึงเข้าใจไหมคำว่าขี้ข้า ทั้งทั้งที่แม่งไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ประเทศนี้แต่พวกมึงยังเป็นขี้ข้าพวกมันอยู่อ่ะเหี้ย ไอ้สัส เอาดิ กูพูดได้หมดแหละจะพูดอะไรให้มึงเจ็บใจอกแตกตายกูพูดได้หมดแหละ นะถ้าพูดกันด้วยเหตุด้วยผลแล้วไม่ฟังกันไม่เชื่อกัน ไม่ได้พวกมึงมาเชื่อกู แต่พวกมึงก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาด่ากู ถ้ามึงเจ๋งจริงมึงเอาอินฟลูเอนเซอร์มึงตัว top ๆขึ้นมานั่งไลฟ์ มึงจะด่ารัฐบาลชุดนี้ก็เรื่องของมึงมึงจะขึ้นมาเลย เข้าใจป่ะ เพจกูเนี่ยตอนนี้เชียร์และเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาลชุดนี้ และเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทย เป็นกำลังใจให้กับนายกเศรษฐาทวีสินนี่คือเพจกูในปัจจุบันนี้นะ ไม่ว่าพรรคไหนก็ตามที่จะมา โจมตีหรือสร้าง fake news ต่อต้านรัฐบาลนี้หรือพรรคเพื่อไทยกูด่าหมด กูด่าหมดนะ กูจวกหมดอะเอาง่ายๆ เอาดิ กูไม่ไปนั่งอวยเหมือนนักวิชาการหัวควย ที่แม่งไอ้เหี้ยสร้างแต่วาทกรรมทำให้ประชาชน เข้าใจนู่นนี่นั่นผิดผิดถูกถูกไอ้เหี้ย พูดก็พูดไม่หมด กูไม่ไปนั่งแพร่มอย่างนั้นหรอก ไอ้เหี้ยถ้าเขาทำไม่ถูกจริงมึงมีหลักฐานมึงเอามากางมึงซัดเลย ไม่ต้องมานั่งแพร่มอารัมภบทว่าผิดตรงโน้นผิดตรงนี้เดี๋ยวจะไม่ได้เป็นหมอดูหมอเดาทำนายว่า คนนั้นคนนี้จะล้ม เศรษฐาจะอยู่ไม่ถึงเทอมเศรษฐาจะอยู่ได้แค่กุมภาเดี๋ยวประยุทธ์จะมาไอ้เหี้ยแพร่มเหี้ยอะไร แพร่มทำควยอะไร ไอ้สัตว์ รู้ว่าทำมาหาแดกด้วยการแพร่ม เหี้ย แต่มึงแพร่มไม่มีประโยชน์อะ มึงแพร่มไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอะ เดาไปเรื่อย เดาที่หายเลย เดี๋ยวประยุทธ์จะกลับมามีอำนาจเหมือนเดิม เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีตัวจริงจะลงมาจากชั้นสิบสี่อย่างนี้โอ้โหไอ้เหี้ย เอาอะไรมาพูดนักหนีนักหนาวะเอาแต่เรื่องตลกโปกฮาเอาแต่เรื่องขำๆมาพูด หาว่ากูหยาบ หาว่าคนอื่นที่อยู่พรรคเพื่อไทยหยาบคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยแม่งโคตรหยาบเลยหยาบคายถุย พวกมึงหยาบยิ่งกว่ากูอีกนะ จะบอกไว้ให้ หยาบคายนะเอา fake news ขึ้นมานะสร้าง fake news นี่คือการหยาบคายเลยนะครับเป็นการสื่อสารที่หยาบคายมากเลยนี่กูพูดตรงๆ กูพูดไม่ต้องหลักการด้วย เอาความจริงเข้าว่าด้วย ประชาชนเขารู้ คนที่เขาเลือกเขารู้ ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ใช่แม่ง วาทกรรมสวยหรูแต่ไม่มีความจริงแม้แต่นิดเดียว ไอสัตว์มึงก็คิดเอาแล้วประชาชนเขาจะฟังใคร ไอคนปากหมาไอคนหยาบคายเหมือนกูเนี่ยแม่งโคตรจริงใจจริงจังแล้วดีกว่าไอพวกที่พูดจาปาใสดีแต่ใจคอแม่งไม่ดี นิสัยแม่งโคตรโกงคิดร้าย ไม่มีใครเขาเลียนแบบพวกมึงหรอกไม่มีใครเขาเอาอย่างพวกมึงหรอกไม่มีใครฟังพวกมึงด้วย นี่พูดตรงๆ ไอ้คนที่พูดหยาบคายอย่างกูเนี่ยคนดูคนดูเยอะกว่ามึงอีกกูจะบอกไม่ให้ ไอ้สัตว์ อันนี้เรื่องจริงเขาไม่ได้มาดูความหยาบคายของกูนะ เขามาดูความตรงไปตรงมาของกู ฝากด้วย แม่หน้าตาพูดจาจะทานโอ้โหไอ้เหี้ยเป็นตุเป็นตะ มีแต่เรื่องโกหกมดเท็จ มีแต่เรื่องสร้างวาทกรรมสร้างความแตกแยก มึงเสือกไม่เอาความจริงเข้ามา ปะโท โจมตีแม่งชิบหายไม่ว่าโครงการนโยบายไหน เดี๋ยวจะมีคนติดคุก เดี๋ยวจะมีคนแบบนั้นคนแบบนี้ ไอ้เหี้ยไม่ระบุไปเลยเราใครจะติดคุกแล้วเขาจะติดคุกเพราะอะไร มึงพูดไปดิ กูเห็นพูดแขวะพูดแซะพูดเดา เดาทางรัฐบาลอย่างงู้นอย่างนี้ต้องมาทำอย่างงู้นอย่างกับมึงไปนั่งบริหารงานกับเขา ยังกับมึงเป็น หนึ่งในคณะบริหารรัฐบาลชุดนี้ ปะโท เหี้ย ทุเรศ มันทุเรศ ไม่ใช่อะไร มึงคือแสดงสันดานไงแสดงสันดานแม่งไอ้เหี้ยเขา คือผู้รัฐบาลเขาไม่ได้เห็นคุณค่าพวกมึงไง ก็ไม่ได้เห็นคุณค่าพวกมึงไงนักวิชาการแม่งสมัยทักษิณจำได้ไหมเขาไม่สนใจนักวิชาการเลยนะฮะ นโยบายที่นโยบายไหนที่เขาจะทำเขาไม่สนใจนักวิชาการนะเขาไม่ฟังนะ แม่งเลยเกลียดรัฐบาลทักษิณไง ไอ้นักวิชาการพวกเนี้ย ไอ้สื่อใหญ่ๆไอ้สื่อหัวเม่ง ไอ้สื่อไหนตะกอนน่ะ ยิ่งไอ้หัวเม่งนี่ไอ้ตัวร้ายเลย แม่งโคตรเกลียดทักษิณเลยหัวเม่งเนี่ย แล้วแม่งอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้กาแฟดำอะไรเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเกลียดทักษิณเลยนะ แม่งวิจารณ์แม่งด่าทักษิณมาแต่ไหนแต่ไรไม่รู้เป็นเพราะอะไรไอ้เหี้ย ไม่รู้ทักษิณไปเหยียบตาปลาส้นตีนอะไรมันไว้ เขาเกลียดทักษิณมาตลอด วิจารณ์ทักษิณด่าทักษิณมาตลอดปรามาส ว่าทำนโยบายไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้โจมตีแม่งทุกอย่าง พอเขาทำได้มาอ้าปากแห้งพูดไม่ออกไอ้หัวเมงอะ เดี๋ยวนี้แม่งก็ยังพูดอยู่แม่งก็ยังจองล้างจองผลาญรัฐบาลของ เพื่อไทย อะไรที่เป็นเพื่อไทยอะไรที่เป็นของทักษิณแม่งจองล้างจองผลาญหมดไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร แม่งก็ยังมันก็ยังเป็นสื่ออยู่ทุกวันเนี่ยแล้วแม่งก็มาพูด ทำลาย จะพูดพยายามทำลายนโยบายนี้ให้ได้ ไอ้นี่ผมผมพูดตามเนื้อผ้าผมไม่ได้พูดเอาใจใครนะ ผมพูดตามเนื้อผ้าในเมื่อมันมีคนที่มาคอยขวางหรือทำร้ายทำลายนโยบาย ของของรัฐบาลแล้วก็มันเป็นนโยบายที่ทำเพื่อประชาชนน่ะเฮ้ย รัฐบาลไหนแม่งก็ขาดทุนไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องมาอ้างหรอก จะทำนู่นทำนี่เจ๊งแม่ง ก็ไม่มีใครไป เก็บหนี้เก็บสินกับประชาชนเพิ่ม มันจะเป็นหนี้เป็นอะไรมันก็เป็นภาระผูกพันกันไป ไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้เขาจะมากระตุ้นเศรษฐกิจ เขามองเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก เขาอยากให้ประชาชนแม่งลืมตาอ้าปากบางคนแม่งกลุ่มน้อยๆแม่งเขาก็รอรอความหวังนะเว้ยถ้าพูดถึงเงินหนึ่งดิจิตอลเนี่ยแต่พวกเหี้ยนี่มันก็ขวาง พวกเหี้ยนี่มันก็ขวาง แล้วไอ้พวก ขี้ข้า ขี้ข้า พรรคก้าวไกลแม่งก็ขวางขวางทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ยังกับแม่งไม่ได้จะไม่รับ จะไม่รับ หนึ่งหมื่นดิจิตอลไอ้สัตว์ ผมไม่บอกหรอกครับว่าใครจะไม่รับหนึ่งหมื่นดิจิตอลแล้วไปเซ็นชื่อไม่รับไม่ต้องหรอกครับ มึงไม่ใช้เงินก็กลับคืน รัฐบาลเหมือนเดิม ไม่ต้องไปบอกมันหรอกครับว่าไอ้ใครไม่รับ ไม่ต้องมา โอ้โธ่ ใครไม่รับก็ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ก็ไม่เป็นไรก็หกเดือนเดี๋ยวมันก็กลับคืนมาเหมือนเดิม อย่าดอดไปใช้ล่ะไอสัตว์เสียศักดิ์ศรี ไอคนที่บอกไม่เอาไม่ใช้นะ อย่าเสียแอบไปใช้แอบไปซื้อล่ะ เฮ้ยแต่มีเวลาให้หกเดือนนะ ถ้าจะไปใช้ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ถ้ากลัวเสียศักดิ์ศรี กลัวเป็นหนี้ยันลูกยันหลานก็ เดี๋ยวเขาก็เอาเงินเข้าคืนคลังเหมือนเดิม ไม่เป็นไร ก็บอกว่า ถ้าไม่ใช้ส่วนตัว สมมุติคนเออที่แบบว่าเอ้ยเราไม่ลำบากเว้ยแต่อยากจะทำบุญเนี่ยก็โอกาสทำบุญเลยนะ ในรอบปี ในรอบสิบกับในรอบสิบปีนะได้ทำบุญใหญ่คือเอาหนึ่งหมื่นดิจิตอลมึงไปซื้อของให้เลย ไอ้บ้านที่ขาดแคลน ผู้ป่วยไร้บ้านผู้ผู้ผู้ป่วยติดเตียงอะไรพวกเนี้ยหรือนักเรียนที่ เรียนดีแต่ไม่มีอุปกรณ์การเรียนมึงก็ซื้อสมุดปากกาดินสอ ไปให้เขาเลยบ้านใกล้เรือนเคียงเพราะว่าเด็ก ต่ำกว่าสิบหกปีมันไม่ได้อยู่แล้วมึงก็ไปดูว่าเด็กคนไหนแม่งเรียนดีเด็กประถมประถมหนึ่งประถมหกมึงไปดูเลย คนไหนมึงจองไว้เลยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะซื้อของให้มึงหมื่นหนึ่ง อุปกรณ์การเรียนไม่ว่าเสื้อผ้านักเรียนชุดเข็มขัดรองทงรองเท้านักเรียนมึงซื้อให้มันเลยเป็นการทำบุญใครที่ไม่ใช้นะ นั่นแหละ ใครที่บอกว่าเฮ้ยไม่อยากจะ เป็นหนี้แต่กูก็ต้องเสียภาษีด้วยนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้ที่พวกคิดอุปโลกไปว่าเฮ้ยกูถึงแม้กูไม่ใช้กูต้องไปเสียภาษีให้กับพวกมึงกูต้องใช้หนี้กับพวกมึงเอ้ยนี่เลยมึงเอาตรงนี้เลย มึงไปใช้ซะ เพราะมึงคิดโง่ๆอยู่แล้วเนี่ยกูแนะวิธีทางให้มึงคิดแบบฉลาดเลย โรงเรียนต่างๆที่แบบขาดอุปกรณ์กีฬาเนี่ยมึงไปซื้อเลยหมื่นหนึ่งมึงซื้ออะไรไว้มั่งลูกเปตองได้ละหลายชุดนะลูกวอลเลย์ลูกฟุตบอลลูกตะกร้อมึงไปซื้อ เอาไปบริจาคให้กับโรงเรียนที่เขาขาดแคลนอุปกรณ์กีฬา หนึ่งหมื่นเนี่ยมึงได้เลยมึงเชื่อกูดิ ได้บุญด้วยเป็นคนดีด้วย ไอ้ที่บอกว่ากูไม่อยากใช้กูไม่อยากใช้ไม่เอาไม่เอาแม่งจะทำให้ประเทศชาติเป็นหนี้เจ็ดชั่วโคตรคุย คุยมึงอยู่ถึงหรือเปล่าไอ้สัตว์มึงอยู่ถึงเปล่าใช้หนี้เจ็ดชั่วโคตรมึงอยู่ถึงหรือเปล่า มึงคิดตรรกะความคิดเอาชีวิตจริงๆเนี่ยไอ้เหี้ย รัฐบาลเขาไปเรียกเก็บหนี้กับมึงไหมเวลาเขาทำรัฐรัฐนโยบายอะไรของเขามาเนี่ยเขาไปเก็บหนี้กับพวกมึงไหมวะกูถามจริง ฮะ มึงตอบกูได้ไหมเขาไปเก็บหนี้กับมึงหรือเปล่า ไอ้พวกที่มาขวางบอกว่าเนี่ย แม่งจะเป็นหนี้ตลอดชาติตลอดชาติอ่ะเจ็ดชั่วโคตรเนี่ย ใช้หนี้ยันลูกบวชแม่งก็ไม่หมดเนี่ยเขาไปเก็บหนี้กับมึงเหรอ แล้วรัฐบาลไหนเขาจะเอากำไร นโยบายต่างๆเขาไม่มีกำไรนั่นน่ะไม่มีคำว่ากำไร แล้วนี่กูก็เห็นมาตีข่าว รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายสองสายสายแดงกับสีม่วง ไอ้เหี้ยขาดทุน เจ็ดล้านล้านบาทวันละเจ็ดล้านบาทไอ้เหี้ยนโยบายเขามีขาดเขามีกำไรเหรอนโยบายของของรัฐบาลเขามีกำไรเหรอเขามีคำว่ากำไรเหรอกูถามจริงเหรอวะ กูถามสั้นๆอย่างเงี้ยกูถามนักวิชาการด้วย ถ้ามันเป็นนโยบายแล้วมันต้องเอากำไรเข้าประเทศเหรอหรือมันยังไง ประเทศนี้มันอยู่ด้วยได้ด้วยภาษีไม่ใช่เหรอแล้วภาษีเอาไปทำอะไรเอาไปทำนโยบายไง นักวิชาการตอบกูได้ไหมเนี่ย แล้วบอกต้องเป็นหนี้ประชาชนต้องเป็นหนี้ กูถามว่าประชาชนคนไหนแม่งรัฐบาลไปเก็บหนี้เก็บสินเพิ่มเติมอีกไหมวะกูถามหน่อย ภาษีการซื้อขายมันก็มีอยู่แล้ว คนทำธุรกิจก็ต้องเสียภาษีอยู่แล้ว ไอ้ประชาชนที่อุปโภคบริโภคมันก็เสียภาษีอยู่นั้นอยู่แล้ว ฮะ แล้วมึงมาอ้างว่า จะต้องเป็นหนี้ชั่วลูกชั่วหลานไอ้เหี้ยมึงอยู่ถึงหรือเปล่า มึงถึงบอกว่ามาขวางมาขวางมั่งแต่เรื่องนโยบายต่างๆ แล้วรัฐบาลแม่งก็ เป็นรัฐบาลผสม จะทำอะไรเขาก็ต้องมองปรึกษากันเฮ้ยรัฐบาลชุดนี้เป็นยังไงอะไรยังไง นายรัฐมนตรีแม่งก็ ทำงาน เป็นเซลแมน ไอ้เหี้ยเซลแมนนะเว้ย ตอนนี้เศรษฐาทวีสินแม่งเป็นเซลแมนนะเว้ย เอาอะไรต่างๆของประเทศไปขายและให้เขามาลงทุนในประเทศไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ไม่อะไรกันอีกแล้วเขาเพิ่งทำงานได้แค่สามเดือนแม่งร้องแล้ว ยุบสภาสิยุบสภาสิเลือกตั้งใหม่พ่อมึงตายพ่อมึงตายก็ได้เปล่า พ่อมึงตายไอ้ขี้ข้า ไอ้ขี้ข้าก้าวไกลทั้งหลายไอ้เหี้ยหางส้มทั้งหลายพ่อมึงตายมึงจะมาเรียกร้องให้ยุบยุบสภาเลือกตั้งใหม่พ่อมึงตายเหี้ย เงินไม่พอเงินไม่พอเอามาจากเอามาจากไหนถามเงินเอามาจากไหน ไอ้เหี้ย ถามแม่งอยู่นั่นแหละ พอก็ตอบไปแล้วแม่งก็ไม่พอใจนู่นนี่นั่นบอกให้กูใจเย็นทำไม อย่ามาบอกให้กูใจเย็น เวลากูพูดแล้วกูพูดอย่างนี้ ไม่ต้องมาบอกให้กูใจเย็นนะ ทำไมจะต้องบอกให้กูใจเย็นด้วยกูมีความรู้สึกว่าก็กูพูดสไตล์แบบนี้แล้วมันเป็นหาอะไรวะ กูไม่ได้ใจร้อนเหี้ยอะไรกูพูดของกูเนี่ยแต่กูพูดสไตล์นี้จะบอกให้กูใจเย็นใจเย็นเหี้ยอะไร ถูกไหม แม่งร้อง โอ้โห มึงกล้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ไหม ปัดโธ่ ไอสัตว์ไม่มีประเทศไหนหรอกไอ้เหี้ยตั้งสภาได้สามตั้งรัฐบาลได้สามเดือนบริหารงานจะไม่ไปถึงไหนเลยไอ้เหี้ยมึงมาร้องให้เลือกตั้งใหม่แล้วกูถามหน่อย ขี้ข้าพรรคก้าวไกลทั้งหลายถ้ามียุบสภาเลือกตั้งใหม่จริงๆเนี่ยไอสัตว์มึงคิดว่าก้าวไกลมึงจะได้เป็นรัฐบาลเหรอวะกูถามจริงกูถามจริงด้วยด้วยความสัตย์จริง ฮะ มึงจะเป็นรัฐบาลได้จริงๆเหรอ ไอความคิดไอสสพวกนี้นะสสที่หมกมุ่นแต่ในกามราคะเนี่ยนะมึงจะมาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะ พวกมึงยังตรวจสอบกันเองไม่ได้เลยแล้วมึงจะให้ใครมาตรวจสอบพวกมึง ถ้ามาเป็นรัฐบาลนี่มึงแม่งยังหาตัวดีๆยังไม่ได้เลยรัฐมนตรีคลังนายรัฐมนตรีมึงมีไหมใคร กูถามหน่อยขี้ข้าก้าวไกลกูถามหน่อย กูไม่เลือกกูไม่เรียกละไอ้พวกด้อมส้มกูเรียกขี้ข้าขี้ข้าก้าวไกลกูถามหน่อย ใครเหมาะสมกับเป็นนายกรัฐมนตรี อ๋อถ้าก้าวไกลได้เป็นรัฐมนตรีก็จะดึงเอาประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายก หรือจะเอา พลเอกประวิตรมาเป็นนายกใช่ไหมอย่างที่มึงพูดใช่ไหม ถ้าให้เศรษฐาเป็นนายกเอาประยุทธ์กลับมาดีกว่าใช่ไหม ถูกเปล่า <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย พวกมึงย้อนแย้ง เกลียดเผด็จการ แต่บอกจะเอาเผด็จการมาเป็นนายก ถ้าเพื่อไทยเป็นนายกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกดิฉันคิดว่าเอาพลเอกประวิตรกลับมาดีกว่าค่ะโอ้อีเหี้ย อีเหี้ย อีกองชมอีอีกองเชียร์เหี้ย สุดท้ายมึงจะเอาเผด็จการกลับมาไงสัสเพราะมึงไม่รู้ว่าตัวไหนเลยยังจะเป็นนายกได้ มึงจะไปใครเป็นนายก กูถามหน่อย เอาพิธาเหรอ เอาพิธามาเป็นนายกเหรอ <laughs> ไอ้สัตว์ แห่รอบโลกแม่งยังไม่ได้เป็นเลยเฮีย ฮะ กูนั่งขำแม่งทุกวันน่ะ แล้วกูนั่งวิพากษ์วิจารณ์แม่งได้ทุกวันน่ะไอ้สัตว์กูบอกตรง เลือกตั้งใหม่สิกล้าไหมล่ะเลือกตั้งใหม่สิแล้วเลือกตั้งใหม่แล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไงก่อน ในเมื่อพรรคมึงตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกดูแล้วแม่งก็ไม่เห็นตัววีแววที่จะมาคณะทำงานจะเป็นรัฐบาลได้เลย แม้แต่รัฐมนตรีกระทรวงการคลังกูก็ไม่รู้เลยว่าจะเอาใครดี สิริกัญญากูก็มองว่าไม่ใช่ละ ใครอีกมึงเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีคลัง มหาไทยใครมึงจะเอาใครมานั่ง เอาให้มึงแลนสไลด์เอ้ยเอ้ยง่ายๆแบบง่ายๆขำๆให้ก้าวไกลแม่งแลนสไลด์พรรคเดียว ไม่มีสวแล้วแบบ สี่ร้อยที่นั่งให้ก้าวไกลเลยกูอยากจะรู้ว่าก้าวไกลจะเอาใครเป็นนายกวะ หนึ่งเลย พิธาโดนตัดสิทธิ์แล้วนะเอาพิธาโดนตัดสิทธิ์เดี๋ยวไม่รอดไม่รอด เอาพิธาโดนตัดสิทธิ์อ้าวอ่าสมมุติว่าปีเจ็ดสิบ กูมีประเด็นละอ่ะมีปีเจ็ดสิบ พิธาอ่ะพรรคก้าวไกลได้เป็นได้โหเสียงข้างมากเลย สี่ร้อย สี่ร้อยที่นั่งเลยโอ้ยตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่ต้องมายุ่งกับใคร เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐอะไรพวกเนี้ยเป็นฝ่ายค้านหมดก้าวไกลเป็นรัฐบาล พิธาไม่หมดสิทธิ์เป็นนายกเพราะโดนตัดสินละตัดสิทธิ์เลย ห้ามเล่นการเมือง เนื่องด้วยคดีหุ้น อ้าว มึงจะเอาใครเป็นนายก ชัยธวัฒน์เหรอ ใคร <laughs> ไอ้สัตว์ กูเชื่อว่ามึงไปเอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกเหมือนเดิมอ่ะ เอาดิ มึงจะไปเสนอใคร นี่คิดเล่นๆเลยนะ แล้วใครจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังมึงจะเอาไหมสิริกัญญามาเป็นรัฐมนตรีคลังอีกเหรอ มีความคิดแค่หางอึ่งเนี่ยจบปริญญาโทแต่ไม่ได้บูลลี่นะแต่มีความคิดคำนวณแค่เนี้ยมึงเอาเป็นรัฐมนตรีคลังเหรอ ถามว่าหาเงินมาจากไหนไปรีดภาษีอย่างเงี้ยเหรอไปรีดภาษีจากคนรวยอย่างเงี้ยเหรอ ใครมีภาษีที่ดินเยอะๆก็จะไปรีดอย่างนั้นเหรอ มันจะรีดได้สักกี่น้ำมันพอเหรอมันพอเหรอ กูถามหน่อยเอ้ารัฐมนตรีคลังจบไป มหาไทยใครวิโรจน์ จะวิโรจน์มาเป็น มหาไทยหรือไง ใครอีก มึงจะเอาใครมาเป็นกลาโหมอีกเอ้า วะโธ่ กูไม่เห็นตัวเลย ไม่ได้ว่าไปเสือก เฮ้ยเขาจะตั้งใครก็เรื่องของเขากูไม่ได้เสือกหรอกแต่กูยังไม่เห็นตัว เอาจริงๆ ใคร เอาวิโรจน์เป็นอะไรวิโรจน์เป็นมหาไทย แล้วกูถามว่าถ้าวิโรจน์เป็นมหาไทยแล้วเรื่องต่างๆมันจะจบเหรอ กูก็เห็นมาทุกยุคสมัยแม่งก็ไม่จบ ถามหน่อย กูยังไม่เห็นตัวเจ๋งๆของ กูยังไม่เห็นตัวเจ๋งๆของพรรคก้าวไกลเลยคนไหนแม่งจะมาเป็นรัฐมนตรีได้ อันนี้พูดเรื่องจริงไง ใครจะมาเป็นรัฐมนตรีได้วะกูถามจริงแล้วใครจะมาเป็นนายกวะ และสุดท้ายมึงจะไปดึงเอาพลเอกประยุทธ์ พลเอกประวิตรมาเป็นนายกเหมือนเดิมเหรอ ก้าวไกล ก็กูเห็นพูดไงกูเห็นพูดไง ถ้าเอาเพื่อไทยเอานายกจากพรรคเพื่อไทยเอาเศรษฐาทวีสินมาเป็นนายกดิฉันคิดว่าเอาพลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกหรือพลเอกประวิตรมาเป็นนายกจะดีกว่าไอ้เหี้ยนี่ไง ก็กูได้ยินกับหูกูเนี่ยออกข่าวกันในทั่ว เห็นป่ะ และนี่มึงมาบอกได้ยังไงไอ้ขี้ข้าก้าวไกลทั้งหลายมึงจะมาบอกว่าให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่แล้วใคร แล้วมึงยังคิดว่าพรรคก้าวไกลจะมาเป็นรัฐบาลได้เหรอวะ